สวัสดีครับ วันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันครับ ไข่มุกเดอะวอยซ์รับเป็นแฟนข้าวโพดนิสิตแพทย์ เพื่อนร่วมทีมโค้ชโจอี้นะครับ หลังจากโพสต์สวีทอย่างต่อเนื่องนะครับในโลกโซเชียล เรียกกันเป็นแฟนไข่มุกรุ่งรัตน์กำลังศึกษาที่ Superstar College of Asia วิทยาลัยศิลปินแห่งเอเชีย และข้าวโพดณัฐฐาดีกรีนิสิตคณะแพทย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นักร้องเสียงดี เดอะวอยซ์ สี่ ลูกทีมโค้ชโจอี้บอย จนมีคนสงสัยว่าเป็นแค่คู่จิ้นหรือเป็นแฟนกันจริงๆ ล่าสุดไข่มุกนักร้องสาวเสียงดีจากรายการ The Voice Thailand ซีซั่นสี่ ให้สัมภาษณ์ยิ้มรับเป็นแฟนกับข้าวโพด เพื่อนสาวร่วมทีมโค้ชโจอี้บอยจริงๆนะครับ โดยกล่าวว่าความสัมพันธ์ก็เป็นมากกว่าเพื่อนเรียกแฟนแทนชื่อกันเลยก็ได้ สถานะจะเรียกว่าเป็นแฟนกันก็ได้นะครับ คอยดูแลกัน มีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ยังไม่ลงลึกกับการใช้คำว่าเลสเบี้ยน เอาว่าเราคุยกันแล้วโอเค ส่วนที่ภาพมีภาพหอมแก้มกันนะก็เป็นเรื่องปกติ ส่วนตัวเองก็เป็นคนที่ชอบมองผู้หญิงสวยอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามตอนนี้ต่างฝ่ายต่างให้อิสระกันและกัน หากมีหนุ่มๆมาจีบขอปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต การประกาศสัมพันธ์ของไข่มุกข้าวโพดทำเอาหนุ่มอกหัก เพราะนักร้องสาวทั้งคู่นอกจากเสียงดียังสวยน่ารักมาก จนมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไข่มุกก็แสดงความเสียใจกับหนุ่มๆว่าต้องอกหักไปตามระเบียบนะครับ